กราบสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ พบกับช่อง Biker Touring แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการแต่งรถคร่าวๆ หลังจากที่เราได้ใช้ X-Max มา 1 ปีนะเพื่อนๆ ตอนนี้ 40,000 กว่าโลนะครับนี่วันนี้เรามีตากล้องติดกล้องให้เราแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูชุด ของแต่งกันเลยว่าผมทำอะไรไปกับรถคันนี้บ้าง โอเค ชิ้นแรกนี่นำเสนอ เป็นข้างล่างนะครับระบบเบรกใช้เป็นปั๊ม Nissin 4 pot นะครับร่วมกับขาจับแบบ radial mount อย่างนี้นะครับผม คู่กับจานเป็นอันนี้จะเป็นจาน R3 นะครับ ความขนาดจาน 300 มิลนะเพราะอันนี้ขนาดจานจะใหญ่กว่าเดิมของเดิมมัน 267 มิลนะเพื่อนๆตรงนี้จานจะใหญ่กว่าเดิม เบรกดีขึ้นนะตัวนี้ต่อมาจะเป็นยางนะเพื่อนๆตรงนี้ผมใช้เป็น Pirelli Diablo Scooter นะครับผมขนาดยางตรงนี้จะเท่าไซส์เดิมเลยหน้า 120 หลัง 140 นะเพื่อนๆนะ ใช่ ตัวนี้จะเป็นยางของ Pirelli เข้าโค้งดีรีดน้ำดีนะ ออกทริป จะได้สบายราคาย่อมเยาโอเค ข้างหน้าก็จะมีอันนี้เป็นสปอตไลท์มินิ 20 วัตต์นะเพื่อนๆไฟจะเป็นต่ำขาวสูงเหลืองนะตอนนี้มี cut off ให้ด้วยเวลาเราเปิดไฟมันจะเห็นเป็นเส้น cut off นะเดี๋ยวไม่ไปแยงตาคนอื่นนั่นเอง โอเค ต่อมาจะเป็น crash bar นะเพื่อนๆ crash bar ตัวนี้หน่อยของยี่ห้อนี้เลย Autolex ออไทยแลนด์นะครับแบรนด์นี้ใช้ดีแข็งแรงมาก นี่ผมก็ทำการติดเป็น การ์ด crash bar นะเพื่อนๆของ Motor Wolf นะฮะ นี่สวยงาม แล้วก็ด้านล่างมีตรงนี้มันจะเป็นพักเท้านะ มันพับเก็บได้เป็นพักเท้าเอาไว้สำหรับเวลาเราเมื่อยจากตรงนี้แล้วก็มาวางเท้าตรงนี้ได้นะ ชิวผมยังใช้เป็นชิวเดิมนะครับแต่ว่าปรับระดับให้มันสูงขึ้นนะเลื่อนน็อต ขันน็อต4ตัวปรับระดับให้มันสูงขึ้นแล้วก็เสริมเป็นตัวต่อชิวนะเพื่อนๆตัวนี้ มันจะทำให้ลมพัดผ่านหัวเราไปพัดผ่านหัวเราไปเลยนะฮะ แล้วก็ชุดกระจกผมใช้เป็นกระจกข้างของ R3 นะตัวนี้มันจะสามารถพับได้เพื่อนๆเวลาเรา ขับในเมืองหรือรถติดอะไรเงี้ยเวลาถ้ากระจกเรามันกว้างใช่ไหมเราก็พับ ปึ๊บมาดูด้านหน้า นี่พอเราพับแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแค่นี้เองเห็นไหม มันก็จะคล่องตัวเพิ่มขึ้นแต่พอเราไปวิ่ง ออกทริปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เวลาเราจะนั่นเราก็กางออก ก็จะประมาณนี้อย่างเงี้ย ดูเท่ไหมเท่นะ คร่าวๆแล้วก็มีฝั่งนี้จะมีที่วางขวดที่ใส่ขวดน้ำนะฮะ ของมอเตอร์วูฟนะเพื่อนๆนี่พลาสติกค่อนข้างดีเลยวัสดุดีมาก เหนียวทนทาน ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นพักเท้านะฮะ โอเคหมดไปแล้ว แล้วก็ข้างบนชุดบน ก็จะมีที่จับโทรศัพท์นะที่จับโทรศัพท์เอาไว้ดู GPS นี้จะมีที่รัดโทรศัพท์ด้วย นะตัวนี้จะเป็นตัวบาร์เอาไว้ยึดกับตัว ที่จับโทรศัพท์ตัวบาร์ผมจะมีทั้งหมด1อันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงเป็นตัว บาร์เป็นเอาไว้สำหรับยึดรูน็อตนะแบบมีรูน็อตแบบนี้ ตัวที่จับโทรศัพท์ผมจะมี2อันก็คือตัวนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นซองใส่ตัวนี้จะสามารถกันน้ำได้เนี่ยเวลาเรา ไปออกทริปมีฝนตกอะไรเงี้ยเอาโทรศัพท์ใส่เนี่ยมันก็ไม่เปียกน้ำ ส่วนตรงนี้จะมีสวิตช์เอาไว้คุมพวกสปอตไลท์นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอ๋อนี่มีตัวนี้ เขาเรียกว่าการ์ดแฮนด์นะเพื่อนๆกันพวกเศษหินเศษอะไรมันกระเด็นโดนมือเรานะฮะ เวลาฝนตกใช้ได้ดีเลยแบบว่า บางทีฝนมันจะกระเด็นตีมือเราใช่ไหมถ้าเรามีตัวเนี้ยมันก็จะไม่เจ็บ ทีนี้มีที่ห้อยของด้วยเนี่ยติดที่ห้อยแขวนเอ้ยติดที่ห้อยของไปนะฮะ
ที่ห้อยแขวน
<laughs> ติดที่ห้อยของนะฮะ20
ซื้อมาเท่าไหร่
บาทร้าน20 บาทนะเพื่อนๆใช้งานดีมาก โอเคแล้วก็นี่มีเพิ่งไปอัพปั๊มเบรกมานะฮะเพื่อนๆอุ้ย นี่ปั๊มเบรกไปดูฝั่งโน้น นี่ปั๊มเบรกปั๊มหน้าผมใช้เป็นของ Racing Boy ระบบเบรกผมใช้ของ Racing Boy นะตัวปั๊มเบรก เป็นปั๊มเบรกเบอร์17นะฮะสำหรับด้านหน้าเพราะว่าเราใส่เป็น4 pot ใช่ไหมถ้าปั๊มเดิมมันก็จะนุ่มๆนุ่มไปแหละ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเบอร์17ใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันก็นุ่มมือขึ้นเบรกมันก็จะตึงๆหน่อยนะฮะ ด้าน ส่วนปั๊มหลังปั๊มเบรกหลังผมจะใช้เป็นเบอร์14ของ Racing Boy เหมือนกันตัวนี้ก็จะให้ความนุ่มบีบแล้วไม่แข็งไม่กระด้างนะฮะ ประมาณนี้
ทำไมถึงเป็นสีแดง
เพราะว่า <laughs> ตอนแรกจะเอาสีดำมีสีดำหมดนะก็เลย
ใจร้อน
ได้สีแดงมาก็สวยดีเป็น two-tone แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นสีดำก็ได้
อนาคตของใคร
ยังไงฝาก เพื่อนๆกดติดตามช่องเราด้วยนะถ้าเกิดมีของแต่งใหม่มาเดี๋ยวจะรีบมารีวิว
ถ้าเรายังมีชีวิต
อย่าบอกแม่บ้านนะถ้าเรา
ถ้าเรายังมีชีวิตรอดไปแต่งอยู่
<laughs> หมดคลิปนี้อาจจะไม่ได้แต่งแล้วก็ได้ เอามาข้างล่างเขาเรียกว่าเป็นตัวตีนเป็ดนะเพื่อนๆตีนเป็ดตัวนี้มันจะทำให้เวลาเราไปจอดในที่ที่พื้นมันไม่มั่นคงอ่ะตัวนี้มันจะเพิ่มพื้นที่ อันนี้ให้เรามันจะจอดเวลามันจอดมันจะมั่นคงขึ้นนะฮะตัวนี้ตีนเป็ดตีนเป็ดก็จะมาคู่กับตัวช่วยเตะขาตั้งคู่นะเพื่อนๆของเดิมมันจะอันนิดเดียวเวลาเหยียบเวลาอะไรมันจะไม่ค่อยถนัดอะไรก็ไปเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นขนาดขึ้นอย่างนี้นะ อ๋อนี่มี แล้วก็ต่อมาจะเป็นชุด rack นะ rack กับกล่อง rack ตัวนี้จะเป็น rack ทรงสูงนะเพื่อนๆ rack ทรงสูง ก็ติดมาพร้อมกับกล่องตัวนี้กล่องใช้เป็นแซมสัน47 ลิตร ก็ขนาดความจุ47 ลิตรนะแล้วก็มี เบาะรองคนซ้อนให้ด้วยนี่กล้องมาดูพึ่ง หมื่นหมื่นหมื่นโอเคนี่ก็สำหรับกล่อง 47 ลิตรนะมันก็จะมีเบาะพนักพิงหลังอย่างนี้ให้ด้วยนะ
ถามว่านุ่มไหม
ถามว่านุ่มไหมนุ่ม
หรอ
คนซ้อนบอกนุ่มนะ โอเคอันนี้ติดแถบสะท้อนแสงว่าตรงจริงๆตรงนี้มันจะไม่มีมาให้อันนี้เราซื้อติดไปฮะ
ไม่เปิดให้ดูหน่อยเหรอ
โอเคเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในกล่องนะครับ นั่นแหละ
ยูบ็อกใหญ่จัง
แน่นอนฮะ X-Max เป็นรถที่มี U-Box ใหญ่มากนะเพื่อนๆแล้วก็ มีไฟใต้เบาะมีไฟใต้ U-Box ให้ด้วย นี่เพื่อนๆดูนี่มีไฟใต้ U-Box นะ ดีเลย ประมาณ
สีเขียวๆนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกที่กั้นของครับ
มากับรถเหรอ
ไม่อันนี้แต่งเพิ่มของกับรถไม่มีมาให้เราซื้อเพิ่มเอา นะ เดี๋ยวจะรีวิวกล่องไปด้วยเลยกล่องนี้มันเป็นกล่องยี่ห้อแซมสันนะ47 ลิตรนะเพื่อนๆมาดูด้านในกุญแจจะเป็นแบบนี้ เป็นเซาะร่องในแบบนี้นะ เปิด กล่องระบบมันจะคล้ายๆกับกล่องทั่วไปอ่ะที่เพื่อนๆใช้นี่ข้างในก็จะ
ก็จะรก
รกๆแบบนี้กว้างไหมใส่ของได้เยอะด้วยนะ นี่สำหรับ คนที่ถามมาว่าผมไปติดแหลกติดกล่องที่ไหนนี่ร้านนี้เลยครับเพื่อนๆนะ กนกไทย อยู่ร้านอยู่ตรงแถวๆโรงพยาบาลกลางนะเพื่อนๆนะบริการดีแล้วก็มีของให้เลือกเยอะพวกแชทพวกกีวีอย่างเงี้ยก็มีนะสำหรับใครที่งบถึงปี๊บก็มี นี่มาดูที่ตัวกล่องเราก่อน ตัวกล่องมันจะมีอันนี้มาให้ด้วยนี่ข้างในจะมีสายรัดแบบเป็นยางยืดระบบล็อกมันก็แบบนี้นะ เป็นยางยืดตัวด้านในกล่องไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อน นะเป็นกล่องพลาสติกธรรมดาแต่ตัวเนื้อพลาสติกหนามากจะบอกว่ากล่องใบนี้เอาจริงๆมันมีข้อ เสียอยู่เรื่องตัวระบบล็อกบางทีกล่องเราก็บิน3 รอบแล้วได้ยัง แล้วก็เลย
อันนี้แก้ปัญหาด้วย
ใช่แก้ปัญหาด้วยการนี่เลย ยึดกล่องติดกับแหลกไปเลยนะเพื่อนๆ จริงๆก็ไม่อยากยึดหรอกเพราะว่าเนี่ย นะกล่องมันสวยอะ แต่ก็นั่นแหละจบปัญหาไป ประมาณนี้ สำหรับตัว กล่อง โอเคต่อไปก็จะเป็นโช้คนะครับ ที่เราทำการตกแต่งใบโช้คอะผมใช้เป็นของ Racing Boy นะเป็นอันนี้เป็นตัวท็อปของสำหรับ X-Max นะครับสูงเท่าเดิม350 มิลนะตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด3อย่างนะครับก็คือจะมี Spring Preload แล้วก็มี Compression แล้วก็มี Rebound นะด้านล่างตัวนี้อันนี้ผมใส่ตัวกันขโมยด้วยนะเป็นแบบนี้สีแดงเหมือนกัน ด้านในก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวบังโคลนหลังตัวนี้จะกันพวกเศษโคลนเศษอะไรมันกระเด็นเข้าไปในเครื่องนะแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะมีตัว กันโคลนอีกชั้นหนึ่ง กันไว้ไม่ให้โคลนมันกระเด็นเข้าห้องเครื่อง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ๋อมีตัวแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็น ตัวกันรอยนี้จะเป็นตัวกันรอยคาร์บอนนะครับ เอาไว้เวลา เราเฉี่ยวชนหรืออะไรเงี้ยเราล้มแปะไป มันจะไม่โดนชุดสีมันจะโดนตัวนี้ก่อนแต่ละค่ะ นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเปิดสปอตไลท์ให้ดู ประมาณนี้นะเพื่อนๆไฟ 20 วัตต์ ก็สำหรับสปอตไลท์ตัวนี้เวลา ขับเดินทางไกลนะก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะเพื่อนๆนะ แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะมี50หรือ60วัตต์เข้ามาอีกสักครู่ ยังไงกดติดตามช่องผมเลยนะกดติดตามเลยตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าคลิปหน้า มีอะไรมารีวิวหรือจะไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวจะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเจอกัน EP หน้า